เอาเพชรๆเลยค่ะพระอาจารย์ สวยงามมากนะคะสวยงามมาก สร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่มีใครแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองขออนุโมทนาบุญกับพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายนะคะที่ได้มาเก็บเกี่ยวบุญนะคะกับวัดคีรีราชพัฒนารามในวันนี้นะคะในกิจกรรมนะคะ เข้าอยู่ปริวาสกรรมนะคะของคณะสงฆ์อำเภอพระแสงนะคะซึ่งมีนะคะพระสงฆ์จำนวนมากนะคะหลั่งไหลมาจากทั้งสี่ทิศพระอาจารย์ต้อยบอกเมื่อกี้นวลนั่งฟังอยู่นะคะ มารวมตัวกัน68รูปไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาเราจะไปหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะคะไหว้พระเก้าวัดก็ไม่เจอพระ สงฆ์หมู่ใหญ่ขนาดนี้นะคะบางวัดนี่ไปก็เจอแค่รูปสองรูปนะคะวันนี้ถือเป็นอานิสงส์บุญอันยิ่งใหญ่ที่พี่น้องได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวบุญนะคะและก็ วัดคีรีราชพัฒนารามได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้เก็บเกี่ยวบุญต่อยอดบุญฝากธนาคารบุญสะสมเสบียงบุญกันนะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะคะของ คณะสงฆ์อำเภอพระแสงนะคะซึ่งอำเภอพระแสงนี้จะมีจัดอยู่แค่ที่สองที่เองนะคะแล้วก็ญาติธรรมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าปริวาสกรรมคืออะไรนะคะดังนั้นเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวบุญก่อนอื่นเลยเก็บเกี่ยวบุญก่อนนะคะบุญไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองเท่านั้นบุญใครก็บุญคนนั้นเราทำเผื่อเพื่อนก็ไม่ได้เพื่อนทำเผื่อเราก็ไม่ได้นะคะดังนั้นนะคะเราต้องเก็บเกี่ยวบุญไว้นะคะเพื่อที่จะได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะสะสมเสบียงบุญเราสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นวาสนานะคะ เราก็ไม่หยุดนะคะเราสะสมไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งก็จะเป็นบารมีตัวบารมีนี่แหละนะคะที่มนุษย์ทุกคนพึงปรารถนาคือความหลุดพ้นความสะดวกสบายความไม่ทุกข์นะคะพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีแต่ความสุขนะคะเหมือนใกล้ๆจะเข้าสู่นิพพานเลยทีเดียวนะคะเราไม่รู้สึกทุกข์ไม่รู้สึกร้อนอะไรยังไงก็ได้นะคะเกิดบารมีขึ้นแล้วนะคะดังนั้นเราต้องเก็บเกี่ยวบุญนะคะพี่น้อง เราจะไปทำที่ไหนนะคะจะไปหาที่ไหน อันนี้มาแค่วัดหน้าเขานะคะเราก็ เตรียมตังมาคนละไม่เกิน50 บาทคุณครูว่าถ้าใครมีเยอะก็เตรียมเยอะก็ได้เหมือนแม่พันเนี่ยเตรียมมาสักหมื่นสองหมื่นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ สำหรับทั่วๆไปนะคะเราอาจเตรียมมาเราไม่พร้อมที่จะหุงข้าวสุกนะคะเรามาทอนได้ที่วัดนะคะเรามีให้ทอนนะคะที่วัดนะคะข้าวสุกตามกำลังศรัทธาข้าวสุกดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราก็ทอนแล้วก็ตักบาตรนะคะพระสงฆ์นะคะ วันนี้ขออนุญาตตักบาตรหน่อยนะคะไม่ได้ตักวันแรกวันเดียวแล้วก็หลังจากนั้นมีภารกิจมีหน้าที่นะคะไม่ได้ตักขอตักวันนี้นะคะ น้องๆนักเรียนตักคนละนิดนะลูกขาวมาตักกับแม่ก็ได้ไหม ลูกขาวก็ไม่ได้ตักนะคะ หมดเลยค่ะหมดเลยค่ะหมอหมดเลยค่ะ เราทำวันต่อวันนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ
กินกับตึ๊บ
สาธุค่ะพระอาจารย์
วันนี้ครูวันเอาบาตรเอาไม้ใส่บาตรเลย นะก็โมทนาบุญกับญาติโยม นะที่วันนี้ได้ ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลด้วยการใส่บาตร การใส่บาตรก็ถือว่าเป็นสังฆทานอันยิ่งใหญ่เมื่อกี้พระสาธุไปแล้ว สังฆทานไม่ใช่เป็นถังสีส้มนะโยม สังฆทานนี่ คือข้าวปลาอาหาร นี้เนี่ยอิมานิมะยังพันเตภัตตานิเนี่ยภัตตานิก็คืออาหาร เพราะฉะนั้นพระแค่เปิดบาตรพระนำไปฉันนี่ก็ถือว่าเป็นมหาสังฆทานที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่คุณครูว่าเมื่อกี้เนี่ยนานๆจึงจะครั้งหนึ่งนะแค่เห็นพระเยอะๆเนี่ยขนลุกขนพองแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ ยังมีพระอีก6 วันแค่นั้นนะโยม มีสักกี่ปีนะ รวมๆกันแล้วกี่ปีถึงจะใส่บาตรพระได้ 3 4 5 เอาเหรอ <laughs> เหลืออีก 5 วันเนี่ย 6 วัน 6 วันถ้าพระ 60 รูปก็ 6 6 36 นะ 36 ถือว่าเราใส่บาตรวันละทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันเดียวได้ 365 รูป แต่นี้เรามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็เกินจาก 365 เสียด้วยซ้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะมีพระมารับบิณฑบาต มารับสังฆทานท่านทั้งหลายนี่ 300 กว่ารูป 300 กว่ารูปใน 10 กว่าวันเนี่ย 10 วันนี่ปาเข้าไปเกือบพันเนี่ย เกือบพัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายๆ นะโยม พระสาธุแต่ละครั้งนี่ มันลั่นไปจนถึงสามโลก ทั้งโลกนี้นะ โลกมนุษย์ สวรรค์ โลกอบาย นรกนะ ลั่นไปซ้ำ ซ้ำ เรียกลั่นไปสามโลกด้วยซ้ำเลย พระคุณเจ้าผู้ที่มารับบาตรนี่ เหมือนอย่างที่บอกมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ เรามีเงิน 200,000 นี่จ้างไม่ได้นะ ในค่ารถ ค่ารา ค่าปัจจัยสารพัด ที่จะนำพาพระภิกษุทั่วประเทศ เพื่อจะมารับสังฆทานของท่านนี่ ดังนั้น ในกลุ่มของพระที่มานี่อาจจะมีพระอริยะแอบซ่อนมาอยู่ก็ได้ ในงานวันนี้เมื่อเราแต่งเบอร์แต่งโต๊ะเนี่ยอาจจะถูกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์หรือหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่นี่ พระพุทธเจ้าท่านทรง
ใช่เปล่า
ตรัสเองว่าทำบุญกับคณะหมู่สงฆ์นี่ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าทำกับท่านแม้นพระองค์เดียว เพราะฉะนั้นหมู่สงฆ์ในวันนี้ 68 68 จะไม่ควร 68 รูปนะ 68 รูปไม่ใช่น้อยๆ เยอะอยู่ ดังนั้นการตักบาตรในทุกๆ ครั้งนี่ ต้องหยุดยั้งนะ วันนี้หยุดยั้ง หยุดปาล์ม หยุดได้เม็ดก่อน ตั้งชีวิต ตั้งทำงานมาตั้งชีวิตแล้วก็ยังอยู่แบบนั้นเนี่ย อีก 5 วันที่เหลือนี่หยุดยั้งเลย มาใส่บาตร มาสวดมนต์ภาวนาแก่วัดนี้ พระมันจะอยู่ยาวถึงในวันที่ 24 นี่ก็ชูดเม็ดแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นการจะมาสวดมนต์ภาวนานี่หยุดยั้งทั้ง 6 วันนะโยม โยมลองคิดแล้ว โยมทำงานมาตั้ง 10 ปี 20 ปี 30 ปี ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ต้องสร้างบุญสร้างบารมีเป็นฐานรอง เรามีฐานบุญฐานบารมีรองไว้ก่อน พระพุทธเจ้าพูดถึงเหตุ เราสร้างเหตุอย่างไร เราก็จะได้อย่างนั้น และท่านยังตรัสว่ายิ่งให้ยิ่งได้ โยมถ้าคนค้าขายแล้วขายไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ พอเราไปห้ามคนไม่ให้ทำบุญมั่งอย่าไปเลยมาไปกับเราดิกาดข้าอยู่ช่องข้าเลย พอไปจะไปค้าขายอะไรมันก็เลยค้าขายยาก เพราะเหตุผลอย่างนี้ ขัดขวางบุญที่คนอื่นจะทำบอกว่าควักตังลอยใส่ปองเจ้าไอ้ฝานะ ให้50 บาทก็พอแล้ว20ก็พอแล้วนะ ทีนี้พอถึงเขตของเราจะได้ทรัพย์หรือจะได้ลาภอย่างไรเนี่ย ก็จะมีคนมาขวางเนี่ยจะมีอะไรมาขวาง สิ่งที่เรามองไม่เห็นบนโลกนี้มีเยอะ นะ เกิดจากเหตุทุกอย่างเกิดจากเหตุที่เราสร้างทุกอย่างเกิดจากเหตุที่เราทำ